Double kill.
หวานเจี๊ยบ ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
Double kill.
หวานเจี๊ยบ ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว
First blood.
มันจะตายแล้วเพื่อน
Double kill.